สวัสดีครับ ช่องการแสงทองมีเดียชาแนลวันนี้มา ถ่ายรีวิวไอ้น้องแตงไทยตั้งแต่เกิดมาเนี่ย เป็นไงน้องแตงไทย น้องแตงไทยนี่เป็นแม่เป็นชาแนนนะครับเป็นแม่แม่นี่เป็นชาแนน อายุนี่ก็ตอนนี้เพิ่งเริ่มตอนนี้น้องแตงไทยเกิด ในช่วงที่ ไม่มีใครเห็นเลยตื่นตอนเช้ามาเห็นน้องแตงไทยวิ่งเล่นอยู่หน้าหน้าบ้านหน้าฟาร์ม นะครับการแสงทองมีเดียชาแนลครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด แล้วก็ แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลย นี่ครับ แม่ของน้องแตงไทย นะครับ แตงไทยนี่เป็นชาแนนท็อกเกนเบิร์กนะครับตัวนี้ ดูดิครับดูหน้าตาครับ ดูหน้าตานี่หน้าหน้าหยิกสักทีหนึ่งนะ น้องแตงไทยเนี่ย วันนี้อัปเดตราคาแพะด้วยนะครับทั้งตลาดนัดแพะ นัดแพะรวมจังหวัดเลยแล้วก็ทั้ง นัดแพะ รอบเดือนนะครับราคาแพะทางภาคใต้แล้วก็ ราคาแพะทั่วไทยด้วยนะครับภูมิภาคต่างๆพี่น้องที่ส่งราคากันเข้ามาเหมือนเดิมนะครับก็ยังอัปเดตเรื่องของราคาแพะ แล้วก็ ข่าวที่พี่น้องอยากทราบในเรื่องของวงการแพะนั่นเองครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตาม น้องลูลูล่านะครับน้องสำลีแล้วก็เป็นป้าสำลีแล้วล่ะตอนนี้นี่ครับป้าสำลี อันนี้เป็นน้องไอ้อะไรนะ น้องแตงไทย แม่น่าทำกะทิสดกินได้เกินเนาะ น้องแตงไทยเนี่ย น้องแตงไทย น้องแตงไทยนี่เป็นประเภทแข็งแรงมากนะครับตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้เป็นชาแนนทอกเกนเบิร์กแต่ว่า เขาตัวไม่ใหญ่มากครับแต่ว่าสายพันธุ์เขาชัดเจน นะครับหนึ่งในสมาชิกแสงทองฟาร์มแพะนมนะครับจังหวัดเลยวันนี้ก็นำข่าวมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับพื้นที่จังหวัดเลยแล้วก็ตลาดนัดแพะ ของจังหวัดเลย กลุ่มแพะต่างๆนะครับ ศูนย์รวมของราคาแพะ ตลาดนัดแพะส่งออกหรือว่า พื้นที่ที่มีราคาแพะให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ เอ้าทำไมทำไมน้องไอ้แตงไทยถึง ถึงไม่ไม่พูดไม่จาเลยลูกวันนี้ฮะ ไม่พูดไม่จาเลยไม่จาพาทีอะไรเลย เนาะ ไม่แสดงอะไรเลยดูดิ <laughs> น้องๆแตงไทยนี่ได้กินอ่าได้กินอันนั้นหรือยังลูก
กินนม ตอนนี้
กินไม่ไม่กินน้ำหมักสมุนไพรหรือยังกินแล้ว
ยังครับ
ยังยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้ทดลองครับ
แต่ว่าจะแต่ว่าเลียเลียหาอยู่ใช่ไหม
ครับ
แลบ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 อยู่อ่า
ครับ
นี่ครับ แพะนมก็กินได้นะครับแพะเนื้อก็กินดีสำหรับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดแล้วก็การผสมน้ำอ่าหนึ่งลิตรน้ำหนึ่งลิตรต่อหนึ่งซีซีก็ได้สองซีซีก็ได้นะครับหรือจะเป็นสูตรเข้มข้นหน่อยก็คือ น้ำสิบลิตรปริมาณ น้ำสมุนไพรน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดเนี่ยสักสิบห้าซีซีก็ได้นะครับนี่คือวิธีใช้สำหรับ พื้นที่ต่างๆครับ
โอ้โหร้องเพลงก็เลย
อ่ะวันนี้ถ่ายสำหรับน้องแตงไทยแล้วก็อายุของน้องแตงไทยนะครับอ่าน้องแตงไทยวันนี้ดูดนมแล้ว นะครับลุยนมแล้ว คือไม่สนโลกแล้วตอนนี้ ครับถ่ายให้คุณผู้ชมได้ชมกันสำหรับตลาดนัดแพะนะครับในช่วงบ่ายๆเหมือนเดิมนะครับก็ยังติดตามเรื่องของราคาหลายๆท่าน เอฟ ซี บางท่านถามว่าทำไมแพะใต้หนึ่งร้อยแปดสิบบาททำไมราคาห่างไกลจาก ราคาแพะทางอีสานมากมายเหลือเกินหรือว่าราคาทั่วประเทศนะครับ ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับก็เท่าที่ผมทราบข้อมูลจากพี่น้องทางภาคใต้ที่มีการคอมเมนต์เข้ามาหรือว่าส่งรายละเอียดเข้ามานะครับก็พูดถึงเรื่องของ รายละเอียดนะครับต่างๆอย่างเช่น ราคาแพะทางภาคใต้ที่มีราคาสูงกว่าทางภาคอีสาน นะครับปัจจัยหลักๆเท่าที่ผมทราบจากข้อมูลทาง เอฟ ซี ที่แจ้งเข้ามาก็คือ แพะราคาทางภาคใต้ทำไมถึงราคาสูงนะครับก็คือ ปริมาณความต้องการนะครับสูง ปริมาณความต้องการในหลายๆเรื่องนะครับอย่างเช่นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์หรือว่าความต้องการในเรื่องของการบริโภคด้วยนะครับสำหรับพี่น้องทางภาคใต้ ก็มาซึ่ง ราคาซึ่งมีการจัดการที่มีราคาสูงกว่าทางภาคอีสานส่วนภาคอีสานตอนนี้นะครับพี่น้องเลี้ยงกันเยอะส่วนหนึ่งนะครับสามปีให้หลัง สามถึงห้า ปีให้หลังก็ต้องบอกว่าตลาดนัดแพะทางภาคอีสานนั้น นะครับปริมาณแพะนั้นไม่มากถึงขนาดนี้นะครับก็แน่นอนครับก็เหมือนกับบางท่านก็ เอฟ ซี ก็แสดงความคิดเห็นในเรื่องของราคาแพะ จากสี่ปีที่แล้วนะครับ สามสี่ ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้ทำไมราคาแพะถึงลดลงนะครับปริมาณของการส่งออกซึ่งไม่มีการส่งออกด้วยนะครับส่วนหนึ่งผมว่าปัจจัยตรงนี้มันสำคัญ แล้วก็ปัจจัยอีกหนึ่งกับปัจจัยหนึ่งก็คือ ปริมาณของจำนวนฟาร์มแพะที่เพิ่มขึ้นจำนวนมากมายนะครับอาอาชีพมาแรงอาชีพที่พี่น้องเกษตรกร อาชีพที่เป็นทางเลือกให้กับพี่น้องเกษตรกรที่เคยเลี้ยงหมู ที่เคยเลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงกระบือเลี้ยงควายมาก่อน นะครับประสบปัญหาเรื่องหลายๆเรื่องนะครับซึ่งทำให้เกษตรกรคิดว่าน่าจะลดต้นทุนได้ก็คือการเลี้ยงแพะนะครับต้นทุนสำหรับการกินของแพะ นะซึ่งอาจจะมีต้นทุนที่ต่ำกว่าสัตว์ชนิดอื่นหรือเปล่านะครับสัตว์เคี้ยวเอื้องชนิดต่างๆ ก็อาจจะมีปริมาณในการกินปริมาณในการต้นทุนเลี้ยงนั้นสูงกว่าแพะหรือเปล่า นะครับก็มีคำถามหลายๆท่านบอกว่าแพะนั้นเลี้ยงง่ายกว่ากินง่ายกว่า กินอะไรก็กินได้นะครับ กินหญ้ากินกระถินกิน ทรัพยากรที่มีอยู่นะครับ ซึ่งมีอยู่มากในภาคอีสานนะครับซึ่งการเลี้ยงในแต่ละแบบนะครับการยืนโรงการเลี้ยงแบบยืนโรงหรือว่าการเลี้ยงแบบผสมผสานระหว่างยืนโรงกับไร่ทุ่งนะครับก็เป็นปัจจัยหลายๆปัจจัยองค์ประกอบกันนะครับในการลดต้นทุนสำหรับการเลี้ยงแพะตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหตุผลต่างๆราคาแพะทำไมแพะอีสานถึงราคาลดลงจริงๆแล้ว บทสัมภาษณ์ที่ผมเคยไปสัมภาษณ์หลายๆท่านนะครับเกี่ยวกับ ผู้ที่มารับแพะโดยตรงจากเกษตรกรก็บอกว่าราคาแพะตรงนี้นั้นไม่ใช่ราคาที่น้อยเลย นะครับเป็นราคาที่ เกษตรกรอยู่ได้แล้วนะครับถ้าได้ปริมาณเท่านี้ จำนวนราคาเท่านี้ก็ถือว่าเกษตรกรนั้นน่าจะอยู่ได้แล้วนะครับขอให้ ปัจจัยในเรื่องของความเสี่ยงเลี้ยงแพะอย่างไรให้แพะรอด ตรงนั้นเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ นะครับคือให้รอดกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็ถือว่าเป็นกำไรของเกษตรกรที่เลี้ยงแพะแล้วนะครับไม่มีการสูญเสีย องค์ประกอบต่างๆก็คือ การสูญเสียในการเลี้ยงแพะก็คือแพะตายน้อยนะครับหรือปริมาณแทบจะไม่มีเลยนั่นคือกำไรของเกษตรกรนะครับจริงหรือไม่ก็ไปวิเคราะห์กันดูนะครับสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงแพะหรือว่า ปัจจัยต่างๆของราคาแพะที่ต่างจากภาคอื่นจริงๆผมเท่าที่ทราบข้อมูลก็คือราคาแพะทางภาคกลางก็ยังอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ นะครับหนึ่งร้อยห้าบาทหนึ่งร้อยสิบบาทก็อ้างอิงจากราคาพี่น้องทางภาคอีสานนะครับหนึ่งร้อยห้าบาท นะครับหนึ่งร้อยห้าบาทกับหนึ่งร้อยสิบบาทก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับสองเดือนให้หลังก็คือ ราคาแพะทางภาคอีสานส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าบาทหนึ่งร้อยสิบบาทไม่ต่ำกว่านี้นะครับ ปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยก็คือ พี่น้องที่เลี้ยงแพะ แล้วได้ราคาระดับนี้นะครับหลายท่านก็บอกว่าพออยู่ได้นะครับแต่ว่ามันก็อยากได้เยอะกว่านี้นะครับประมาณนี้ ก็อยากได้เยอะกว่านี้สักหน่อยหนึ่งร้อยสามสิบบาท หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทไม่ให้ต่ำกว่านี้นั่นหมายความว่า แพะต้องมีการส่งออกได้ด้วยนะครับถึงจะได้ราคานี้ผมว่านะถ้าถ้าไม่มีผลเรื่องของโควิด เรื่องเรื่อง ด่านต่างประเทศ ชายแดนหรือ ปัญหาองค์ประกอบเรื่องอื่นเนี่ยผมคิดว่าราคาหนึ่งร้อยสามสิบห้าไม่ใช่ไม่ใช่ราคาที่สูงมากนะครับผมคิดว่าเชื่อว่าน่าน่าจะได้ราคาที่สูงกว่านี้สำหรับเกษตรกรทางภาคอีสานนะครับซึ่ง จุดรับซื้ออาจจะน้อยส่วนใหญ่ก็จะมาจากทางภาคใต้ภาคกลางนะครับซึ่งเป็นจุดรับซื้อที่พี่น้อง รอกันอยู่ตอนนี้ว่าทางภาคอีสานเมื่อไหร่จะมีพ่อค้าที่ชัดเจนรับจำนวนได้เยอะๆจริงๆแล้วในในโลกโซเชียลก็ถือว่าเยอะ นะครับจุดรับซื้อต่างๆแล้วก็พี่น้องเกษตรกรที่ ราคาก็พอใจนะครับราคาหนึ่งร้อยห้าบาทหนึ่งร้อยสิบบาท หน้าฟาร์มก็อาจจะเกินนี้ อันนี้เฉพาะแพะขุนแพะเนื้อนะครับส่วนแพะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่สูงนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยด้วยซ้ำไปสำหรับแพะบ่อเลือดสูงหรือว่าแพะ หน้าฟาร์มบางจุดบางอำเภอบางจังหวัดนะครับที่ทำให้ท่านได้มีมีราคาที่สูงขึ้นนั่นเองวันนี้ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ข้อมูลที่เล็กๆน้อยๆจากทาง เอฟ ซี ที่เล่ากันมาบอกต่อกันมาแล้วก็มา พูด คุยกับทางพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับฝากสำหรับแนะนำสมุนไพรสมาร์ทโกทสำหรับแพะนะครับช่วยถ่ายพยาธิแก้ผอมแห้งนะครับเจริญอาหารแล้วก็บำรุงเลือดสำหรับแพะนะครับแล้วก็เกษตรกรที่เลี้ยงวัวด้วยนะครับเลี้ยงหมูก็ใช้ได้เลี้ยงควายหรือกระบือก็ใช้ได้นะครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทครับเข้าไปที่เพจนะครับเพจ Facebook ครับพิมพ์คำว่าน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกท by บ้านสมาร์ทโกทฟาร์มก็ไปติดตามกันได้รายละเอียดเรื่องของการใช้รายละเอียดเรื่องของสรรพคุณ ราคานะครับที่ชัดเจนแล้วก็ส่งทั่วไทย สำหรับพี่น้องทุกภาคเลยนะครับตอนนี้ทางกาญจนบุรีทางกำแพงเพชรทาง นครสวรรค์ทางอ่างทองชัยนาทอยุธยา ทางสุพรรณบุรีวันนี้ขอบคุณน้องๆจากทางสุพรรณบุรีแล้วก็หลายๆพื้นที่ตอนนี้ส่งรายละเอียดเข้ามาส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเราจัดส่งฟรีนะครับทั่วประเทศนะครับสำหรับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกลแล้วก็เรายังมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับก็สะดวก ไม่ได้ใช้ผ่าน ซี โอ ดี ก็ใช้ผ่านใช้ผ่านสำหรับการโอนก็ได้ล่วงหน้าก็ได้นะครับสำหรับสมาชิกที่รับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกลโดยตรงวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับ เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องที่ใช้น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกลขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับการต้อนรับผลิตภัณฑ์ใหม่สรรพคุณชั้นยอดของเราวันนี้ดีสำหรับแพะดีสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับดีสำหรับสัตว์เคี้ยวเอื้องทุกชนิดนะครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกลศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ นะครับก็เบอร์ add ไลน์โดยตรงนะครับก็ add ไลน์กันเข้ามาแล้วก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาเพิ่มเติมก็ได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับ อี พี นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ